ดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำของ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เราต้องเป็นของน้องริงนะครับ ก็เหี้ยแล้วครับทุกคน เราไม่ใช่ไม่ใช้น้องริงนะครับทุกคน ก็ใช่นั่นแหละน้องลิงนั่นแหละถูกแล้ว ให้กูเหวอเปล่าวะ ผู้เล่นนะครับทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวไวโอเลตนะครับ skin นี้เป็น skin อันเก่านะ ทุกคนจำเอาไว้นะครับว่า skin นี้คือ skin อันเก่า ผมก็มี แต่จะไม่ใช่ skin นี้อีกต่อไป แต่มันจะเป็น skin นักวิ่งนะครับทุกคน มันอยู่ไหนวะ ก็คืออันนี้นะครับทุกคน ผมไม่ได้รีวิวตั้งนานเลย ขอบคุณนะทุกคนวันนี้ขอบคุณที่มาชมช่อง เด็กโปกในตำนานนะครับ ก็คือไก่กระโดดบินนะครับทุกคน เซตไวไอรูนไวโอเลตไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับทุกคนใช้เป็นเซตแนะนำมากเลย นี่ความแรงแบบนี้นะครับทุกคน ขออัพนะ ดิวิชั่น ผู้แรงครับไม่อัพหรอกครับ แค่นี้ก็แรงจุใจแล้วครับ เราทดสอบใน ห้าวี ห้า นะคะแนนผมไม่พอ นะครับทุกคน ไม่ต้องไปสนใจคนข้างๆนะครับ กดเกมไปเลย ของแนะนำเดี๋ยวจะบอกในคลิปนะครับ ทุกคนไม่ต้องกลัว เห็นไหมครับทุกคนคะแนนผมแค่ แปดสิบหกเนี่ยสัตว์นี่ ฟัง คนเข้าใจผมนะครับ เข้าเกมแล้วนะครับทุกคน ไม่ได้เปิดเสียงเปล่าวะเอาเปิดเสียงนี่ว่า นี่ อ้าวเฮ้ยทุกคน ถือว่าเราได้เปรียบเอากลับเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวจะมารีวิว skin ตกแม่งเลย คน skin เกาะ น่ารัก skin เกาะกันดีกว่าทุกคน โอ้ย skin เกาะนะครับ เซตนี้ผมไม่ได้บอกนะครับ หมดนะครับ ต้องขอโทษด้วยครับ เซตเป็นข้างบนนะครับ อันนี้ผมจัดด้วยตัวเองนะครับทุกคน ไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องไปสนใจนะครับทุกคน ผม <coughs> ขอโทษทีนะ <coughs> ผมเป็นหวัดนิดนึงก็เหี้ยแล้ว <coughs> สำหรับซัมไอ <coughs> โอ้ยเหี้ยฝุ่นเข้าไอ้เซ่ ไม่มีใครคิดที่ว่าจะฝุ่นเข้าหรอกครับทุกคน โทษทีนะครับคนขอผมขอตัดเลยนะครับทุกคน เอาครับทุกคนผมเข้าเกมแล้วนะครับทุกอย่างนะครับ ยังไงผมก็จะชนะได้อยู่แล้วครับทุกคนนี่ครับเน็ตกากนิดนึงนะครับจังหวะนี้ ขอตรวจของกันนะครับทุกคนเออซานิดฟาร์ม มึงก็ฟาร์มมึงมานี่ทำไมวะเพื่อน โอเคถือว่าไม่เข้าใจนะครับ กระโดดเข้าแม่งเลย ที่หนึ่ง ที่หนึ่งความเหี้ยต้องทูแต่ที่หนึ่งในใจ คือมึงนี่สัตว์ แม่งน่ารักชิบหายเลยก็เหี้ยแล้วผมยังไม่มีแฟนนะครับทุกคนน้ำหน้าผมไม่มีหรอกสัตว์ น้ำหน้ามึงยังไม่มีหรอกสัตว์ ทุกคนอย่าคิดนะครับผมไม่ได้คุยกับตัวเอง ไม่ใช่ปัญญาอ่อน จังหวะนี้นะครับทุกคน ทำไงต่อดีครับทุกคน ต้องรอมันออกมาจากป้อมนะครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวไม่ต้องอะไรสักอย่างนะครับเราแค่ยืนเก๊กหล่อๆตรงนี้ก็จบแล้วครับ อิจิโกะเรา ก็สามารถขึ้นเวลได้แบบง่ายๆนะครับทุกคน เดี๋ยวผมค่อยจัดเอาสติกเกอร์ไปติดไว้นะครับ ทุกคนไม่จำเป็นต้องกลัว ว่ามันยังไงกูก็บอกเซตของแล้วบอกว่า ลาดป่าแม่งไอ้เหี้ย รำคาญไอ้สัตว์ จังหวะนี้ฝั่งเราเป็นนาครอสนะครับผมลืมดูตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
Into the mouth.
โทษทีนะครับ
Nice.
ลาดป่าแม่งเลยครับทุกคน ซาต้ามาซาต้ามาไม่รู้อีโนอีเน ไม่รู้อีโนอีเนไม่รู้อีโนอีเนเปิดบังไคแม่งเลยซิสกาเทนโช ตายเฟิร์สบอร์ดของเรา มาดิครับ มาดิครับเมื่อกี้พี่เปิดบังไคนะพี่เปิดบังไคนะซิสกาเทนโช พูดผิดประการใดต้องขอโทษด้วยนะครับ เอาลาดป่ามันให้หมดเลยทุกคน อยากให้ทุกคนเห็นนะครับเวลาผมทำอาหารนะโคตรดีอะ รับประกันไม่ปิดปีเลยครับ ผมไม่ได้ออกรายการอาหารนะ โอเคกูจะพูดทำไมเรื่องอาหารวะ ในเมื่อในเกมนี้เราก็มีไก่ให้เรากินอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับทุกคนโดนลุมช่างแม่ง ลาดป่าคือของดี ผมเดานะครับอีกไม่นานเขาจะรู้ว่าเขาจะด่าผมว่าลาดหาพ่อมึงหรือเขาจะพูดอย่างนี้นะครับเชื่อผมดิครับ มารีวิวชิวๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็ทำหน้าปกนะ ไอ้พูดโอ้โหนี่กูนี่กูพูดทำเหี้ยอะไรกูเนี่ย เราซานิดไม่กล้าสู้นะครับทุกคนซานิดคือเด็กกระโปรงนะครับ เจอผมในนี้ก็อย่าร้องแล้วกันนะ ไม่ใช่อยู่ดีเขาร้องนะ เช็คแป๊บครับ โอเคไม่มีใครร้อง ร้องทีกูจะว่าให้ดูนะไอ้เหี้ย จังหวะนี้มีคนจะมารัดป่าเรานะครับ แล้วก็ต้องไปช่วยกันนะครับทุกคน หนีผมจังเลย เออหนีกูเจ๋งจังเลยเหี้ย เอาง่ายๆนะครับทุกคน ถ้าเกิดมีเสียงอะไรไม่รู้เข้ามาในคลิปต้องขอโทษและกราบอภัยด้วยนะครับ กูรู้แค่ว่ากูต้องกระทืบไอ้เหี้ยเพแล้วตอนนี้ แย่งป่าไม่ให้หมดเลยทุกคน อุ้ยเชี่ย เอาไงต่อดีวะ ดีนะครับ มันไม่ไล่ฆ่าผมเมื่อกี้ผมตายแล้วนะ ถ้าเกิดมันไล่ฆ่าผม ขอกราบอภัยที่ผมไม่สามารถเก็บสองคิวได้แบบชิวๆนะครับ เก็บสองคิวได้ผมเก็บไปนานแล้ว ครับทุกคน เรารอเลยดีกว่า บัฟแดงหาย ผมรู้ ไอ้เชี่ยว หัดตื้อกูเก่งจังเลยนะพวกมึงเนี่ย เอานี่ไป ฮะฮะ มึงเก่งเหรอ เอาดิ บังกูเปิดบังใครเอาไง มันกระทืบผมทุกคนไม่ต้องมาสนใจเพราะ พวกนี้มันลมเก่งจะตายครับ ไม่ต้องไม่ต้องสนใจนะครับ เขาตัด สอง อยากให้ผมได้แบบ แบบดีกว่านี้อ่ะ ผมจะไม่ตายเกินสามรอบทุกคนฟังไว้ ตายเกินสามรอบทุกคนกดกดแค่ให้ถึงสิบไลค์พอ ผมบอกแค่นี้ ถ้าผมตายเกินสามรอบนะ ผมท้ากับทุกคนแล้วนะ คนดูทุกคนจำไว้นะครับ ถ้าเกิดผมเกินก็ จัดมาเลยแค่สิบไลค์พอผมไม่ว่า เรามาดันป้อมชิวๆเลย เชี่ย มันเล่นอะไรมันวะน่ะ พูดผิดถึงท่าผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เทสกาเทนโช ถ้าแบบสกิลมันโคตรสวยเลยนะทุกคน แบบใครไม่ได้เติมสั้นซีซั่นนี้แบบ ถือว่าแบบเสียดายนะ ถือว่าเสียดายนะเนี่ย คือผมจะเรียกว่า skin มันสวยจริงเว้ย โอ้โห ไม่ค่อยแรงเลยว่ะ ต้องรอดักนะครับทุกคน สเต็ปนี้ลิปโป้เป็นทุกคนแต่กูไม่ทำดีกว่า อ้าว มึง มึงใช้ได้เลยหรือ มึงใช้ได้หรือ ฮะ มึงใช้ได้หรือ เก่งเหรอมึงอะ อ่า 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 ตีกู ตีกูให้ตายนะ ตีกูให้ตายนะ ไม่มีเจาะเกาะนะ กูไม่มีเจาะเกาะนะ กูมีเจาะเกาะมึงเละนะ อ้าวแล้ว ตายคาที่แน่นอน รอรัด ผมก็คือเด็กเด็กเทพในตำนานนะครับ รอรัดมันมัน เราไม่ต้องใส่ .exe นะครับทุกคน ตืบแม่งคาป้อมนี่แหละ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวไอ ผมจะไปเล่นฟลอเรนติโนในใน ในดีลองให้ดูนะครับทุกคน เดี๋ยวทำคราวหน้านะ พรุ่งนี้ก็น่าจะลงแล้วแหละ ก็ผมแอบสร้างไอดีลองไว้อยู่ เราต้องกลับแบบไม่สนใจไอดีเพื่อนนะครับ รู้ไหมครับทุกคนทำไมผมต้องมารีวิวในนี้ เพราะเพราะผมว่าผมกลัวแรงลดนะครับทุกคน เพราะว่าหลังจากคราวก่อนแล้วเนี่ยที่เพื่อนผมมันแกล้งผม ใช่ผมก็แทบไม่ได้เล่นเลย ไม่ได้เล่นแรงมาประมาณ สามสี่ วันนะครับ เหมือนกูจะมาเล่าเรื่องตัวเองอะอะช่างแม่งนะครับทุกคน ถ้าเกิดผมเผลอเล่าเรื่องตัวเองไปก็ต้องขอโทษด้วยครับ ช่างแม่งเราตีป้อมเนี่ยแหละทุกคนหน้าที่เราคือตีป้อม ผมไม่สนใจอะไรนอกจากตีป้อม ป้อมแตก ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับทุกคน เราตีบ้านต่อเลย ตีบ้านชิวๆ ผมไม่ได้มาเพื่อฆ่า แต่ผมมาเพื่อความสงบ สงบแบบทำร้ายป้อมมึงไอ้สัตว์ เอสกาเทน ไม่เขียวไม่ได้ใช่ดิสัตว์ คิงเฟียวมากฮะ เอามาดิครับ ตีแม่งไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยพวกมึงลุมกูเก่งจังวะ เอสกาเทนโชบังใคร ตายนั่นน่ะ เพื่อนเข้านะครับทุกคน เพื่อนเข้า โอ้ยเชี่ย เฮ้ยกูฆ่าไม่ได้ไว้เสือ โอ้ยเชี่ยกำแพงกระจอกไอ้แซด กำแพงกระจอก สร้างมาทำไมวะ ไอ้เหี้ยโทนมึงจะรัดกูทำเหมือนกูไม่รู้ไอ้เสือ ใครกล้ารัดอิจิโกะพวกนี้ได้บ้าง ใครรัดพ่อมึงตายไอ้สัตว์ขอแค่นี้ โอเคถึงช่องคำหยาบนะครับ ถึงช่องเดี๋ยวผมค่อยทำคำเตือนไว้ด้านหน้า ตีป้อมเลย โอ้ยเชี่ย บังใคร เทสกาเทนโช เทสกาเทนโช ปาด เห็นทุกคนมันดีอ่ะ มันแบบ เอฟเฟกต์มันดีนะ เวลาใส่มันเปิด ulti มันใส่หน้ากากด้วยทุกคน แป๊บนะครับ รอสิบเจ็ดวิเดี๋ยวผมเอาให้ดู ว่าจบป้อมก่อนอะไม่ไม่ได้เล่นมันไม่ได้ดูแล้วมั้ง คิดฆ่าเพื่อนข้าหรือ นี่นะครับทุกคน เนี่ย เนี่ยทุกคนมันใส่หน้ากากด้วยอ่ะ คือคนอื่นเขาแม่งรีวิวกันแล้วอ่ะ กูเพิ่งมารีวิวกันใหม่ตอน เฮ้ <gasps> ยเชี่ย โอเค รอบสอง รอบสอง รอบสองนะ ขอตัดไปยกสาม ถึงเวลาที่อิจิโกะเราจะเอาจริงแล้วนะครับทุกคน ซื้อทอยต่อเลย ถ้าเกิดผมมาฟาร์มนี่ผมจะไม่ออกทอยนะเนี่ย หรือว่ากูออกวะ เออ น่าจะไม่ออกตายเกิด ลืมเอาเซตฟาร์มมา เพราะมีคนฟาร์มอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปสนใจเราตีต่อเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวกูจะเลือกไปเปลี่ยนหน้าปกคลิปด้วยเสิร์ช ไอ้เก็บรัดได้ เราอยากเห็นโตโร่ตีดาร์กครับทุกคนโอ้ยชิดโตโร่ตีดาร์กเย็ดเข้ไปช่วยพี่แกสักหน่อยแล้วกัน นี่เราช่วยแบบชิวๆเทสกะเทนโช เทสกะเทนโช เฮ้ยทุกคนแบบ มันไอ้นี่เว้ยทุกคน skill ของมัน cooldown โคตรไวเลยเทสกะเทนโช เนี่ยทุกคนไม่ทันเหลือสองแล้วเทสกะเทนโช มันใช้ได้รัวๆเลยอะเทสกะเทนโช โอ้ยชิ เมาแต่ดู skill สองไอ้สัตว์ เทนโช นิโป้ได้เช่นเคยนะครับทุกคน เดานะถ้าเกิดกูไปสู้ตอนนี้มีโอกาสตาย แต่เชี่ยนี่มันเข้ามาแล้วมาดิมาดิไอสกาเทนโช เฮ้ยพวกมึงอย่าลุมกูอย่างนี้ดิ สกาเทนโช โอ้ทุกคน มันเกินไปอ่ะ ดูดิ โอ้โหเกาะล้วนเลยไอ้สัตว์นี้มันโคตรโหดเลยทุกคนเกาะล้วน ไอ้เชี่ยกูว่าทำไมกูตีมันไม่เข้าไอ้สัตว์ เชี่ยแม่งเกาะล้วนเลยไอ้เหี้ย ถ้าทุกคนเจอแบบนี้ทุกคนจะเป็นแบบผมเว้ย อย่าด่าแม่งเลยสัส ขอตัด มันแตกหมดแล้วครับทุกคน อีกตัวเดียวผมจะได้แค่สิบไลค์ทุกคน ผมจะเข้าไปตายให้ดู อันนี้ก็ดูเพื่อนเขาตีกันก่อนแล้วกันไอ้เหี้ย คงผมคงไม่ได้เก็บห้าหรอกครับพี่โทนเราโคตรเก่งเลยครับทุกคน เราควรนับถือนะพี่โทน เอสกาเทนโช บังใคร เราตีบ้านเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นไอ เดี๋ยวผมจะขึ้นเซตไอเทมรูนให้นะครับ ผมจะเซตเลยรูนไอเทมไว้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่มาเข้ามารับชม